สวัสดีครับผมอาจารย์แมนยิปซีตาที่3นะครับสำหรับดวงของท่านที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงวันที่ 16-31 กรกฎาคม 2564 นะครับช่วงนี้ชาววันจันทร์ครับรายจ่ายเข้ามามากมายเสียเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านหรือที่พักอาศัยต้องมีการซ่อมแซมหลายๆจุดโดยที่เราอาจจะไม่ได้คิดหรือวางแผนมาก่อนนะครับแต่ก็ยังพอหมุนเวียนเงินได้บ้างนะครับอีกไม่นานอาจจะมีข่าวดีเรื่องเงินเข้ามาแต่อาจจะไหลเข้ามาอย่างช้าๆสักหน่อยนะครับงานในที่ทำงานยังคงมีการความขัดแย้งทางความคิดแล้วก็การทำงานเป็นทีมมีน้อย โอกาสติดต่อ งานกับชาวต่างชาติมีมากขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับด้านความรักครับชาววันจันทร์เริ่มมีความหวังกับชีวิตรักมากขึ้นเริ่มวางแผนอนาคตของตัวเองได้ดีเกี่ยวกับความรักนะครับสุขภาพครับระมัดระวังความเครียดแล้วก็ระบบสายตาอาจจะมีปัญหานะครับ สีมงคลในช่วงนี้คือสีเหลืองและก็สีฟ้าการทำบุญเสริมดวงครับสักการะพระแก้วมรกตรัชกาลที่5แล้วก็รัชกาลที่9ครับ